สวัสดีครับพบกับต้า ดั้มซิ่งสุโขทัยครับ วันนี้ เราย้ายแมคโครมาเก็บหน้างานนะครับ ไม่รู้ว่าน่าจะมาทำ slope หรือเปล่า โกเบนะครับ อ่า ครับ ควันท่วมเลยเป็นไง รถก็หล่อคนก็หล่อนะ อ่า เออเป็นไง เจ้าของขับเองนะ โหดไม่โหดก็ต้องโหดแหละ อย่าดราม่านะว่าถนนเป็นรอย แต่ก็ไม่เท่าไหร่ เพราะมันแค่เป็นรอยเฉยๆ นี่ครับที่เราโถมไป วันนี้เรามาดึง slope ข้างๆนะครับ อันนี้เป็นรถประกอบเหรอ เทรลเลอร์ประกอบ ควันเยอะเหรอ ดูนะเนี่ยเจ้าของครับ รถก็หล่อคนก็หล่อนะครับ แต่เสียใจด้วยมีเมียแล้วนะครับ ดูครับเจ้าของจะขับลงเองนะ อันนี้ลากรถเกี่ยวนะ แต่มาลากรถ หมัก X อะไรนะ เอ็กซ์ เอ็ม หรือเปล่า ไปไหนแล้วนะ ล้ำล้ำ สอบถามหน่อยครับเทรลเลอร์คันนี้ทำอะไรมามั่งครับเนี่ยควันเยอะจังเนี่ย
ลูกโตโมเต็ม
นั่นเหมือนเหมือนเจ้าของไหมครับ
โอ้เจ้าของยัดมีเม็ดด้วย
นี่เป็นไง ไม่ต้องถามนะข้างๆอ่ะ ดำลื่อ บ้านมีรถเกี่ยวด้วย รถเกี่ยวเดินก่อน เอามาลากแมคโครก่อน <laughs> โอ้หอนปุ๊บปุ๊บ นั่นน่ะ <laughs> แม่เนี่ยเป็นไง ไม่บ้าจริงทำไม่ได้นะ <laughs> ของแท้ของแท้ อืม เป็นไงเป็นไง นี่ นี่แหละถ้าไม่บ้าจริงไม่ใช่คนสุโขทัยนะบอกไว้ก่อน หล่อเลย รถไฟรถไฟ หอนหน้าดูเลยรถอ่ะ อ่าเดี๋ยวไว้แมคโครทำงานเดี๋ยวผมจะ ถ่ายอีกทีนะครับ